สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chutinan channel ค่ะ วันนี้พี่จะมาแชร์วิธีการเบิกเงินสินเชื่อ SEasy Cash ค่ะ ซึ่งเป็นเงินกู้ในแอป Shopee นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเบิกเงินสินเชื่อ SEasy Cash กันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราไปที่หน้าแอปพลิเคชันแบบนี้นะคะ จากนั้นกดไปที่ฉันนะคะ กดไปที่ฉันแล้วก็จะขึ้นโชว์มาแบบนี้นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะขึ้นโชว์มาแบบนี้ ต่อไปให้เรากดตรง SEasy Cash ตรงนี้นะคะตรงที่ลูกศรชี้นี้ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะคะ เพื่อทำการเบิกสินเชื่อนะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ หน้า SEasy Cash ก็จะโชว์วงเงินที่เราสามารถกู้ได้นะคะ แบบนี้นะคะ บางคนอาจจะได้มากหรือได้น้อยไม่เท่ากันนะคะ แล้วแต่การพิจารณาของแอปนะคะ ตรงนี้ของพี่ได้ 13,500 บาทค่ะ ต่อไปถ้าเราต้องการเบิกเงินออกจากแอปนะคะ เพื่อโอนเข้าธนาคารของเรา ก็กดไปที่เบิกสินเชื่อนะคะเมื่อกดเข้ามาที่เบิกสินเชื่อก็จะมาที่หน้านี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าคำขอเบิกสินเชื่อ จะมีวงเงินที่เราสามารถเบิกได้เต็มจำนวนโชว์ขึ้นแบบนี้นะคะ วงเงินตรงนี้เราสามารถเบิกได้ตั้งแต่ 500 บาทไปจนถึงเต็มวงเงินนะคะ ถ้าต้องการจำนวนเงินใหม่นะคะ ก็จิ้มไปตรงจำนวนเงินนะคะ แล้วก็กดลบ แล้วก็พิมพ์จำนวนเงินใหม่ได้เลย อย่างเช่นพี่จะเบิก 10,000 บาท แล้วก็พิมพ์ 10,000 บาทนะคะ จากนั้นก็มาดูว่าเราผ่อนได้กี่เดือนนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 2 เดือน 3 เดือน แล้วก็ 6 เดือนนะคะ เขาก็จะมีรายละเอียดนะคะ อย่างเช่น 6 เดือน เขาก็จะแจ้งว่าเราจะต้องผ่อนเดือนละเท่าไหร่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่จะลองเบิกออกมา 5,000 บาทนะคะ ระยะเวลาในการผ่อนชำระเลือกเป็น 6 เดือนนะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆสามารถเลือกเป็น 2 เดือน 3 เดือน หรือว่า 6 เดือนได้นะคะ สูงสุดที่ 6 เดือน ต่ำสุดที่ 2 เดือนนะคะ เขาก็จะมีแจ้งดอกเบี้ยนะคะ 2.75% นะคะ คิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะคะ แล้วก็จะมีแจ้งดอกเบี้ยโดยรวมนะคะ เงิน 5,000 บาท ดอกเบี้ยโดยรวมก็ประมาณ 480.40 บาทนะคะ ชำระต่อเดือนอยู่ที่ 915 บาท 35 สตางค์นะคะ เมื่อเราอ่านรายละเอียดครบถูกต้องแล้วนะคะ แล้วเราต้องการที่จะเบิกสินเชื่อจำนวนเงินตามนี้เราก็กดขอสินเชื่อตรงแถบสีส้มด้านล่างค่ะ จากนั้นก็จะมาที่หน้าสัญญาเงินกู้ค่ะ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ เกี่ยวกับสัญญาเงินกู้ที่เราจะกู้ยืมในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีแจ้งชื่อเรา ชื่อผู้กู้และก็ผู้ให้กู้นะคะ ให้เราอ่านรายละเอียดต่างๆให้เข้าใจนะคะ กดเลื่อนอ่านไปเรื่อยๆนะคะ จนสุด ให้เราอ่านทำความเข้าใจนะคะ ในรายละเอียดของการกู้ เลื่อนขึ้นจนสุดเลยนะคะทุกคน เมื่อเลื่อนขึ้นสุดแล้วนะคะ ให้เรากดตรงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างตรงข้าพเจ้าได้อ่านเข้าใจตรงนี้นะคะ ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ ตัวสัญญาเงินกู้นี่ก็จะยาวมากๆเลยนะคะ เมื่อเลื่อนจนสุดแล้วนะคะ ก็กดตรงข้าพเจ้าได้อ่านเข้าใจนะคะ จากนั้นตรงลงนามสัญญาจะขึ้นแถบสีส้มนะคะ ให้เรากดไปตรงนั้นได้เลยค่ะ จากนั้นระบบเขาจะให้เราใส่รหัส Shopee Pay นะคะ เป็นรหัส 6 หลัก เราใส่รหัสเสร็จแล้วระบบก็จะประมวลผลสักครู่นะคะ จากนั้นก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ การขอสินเชื่อได้รับการอนุมัติ เงินสินเชื่อของคุณจะถูกโอนไปที่ Shopee Pay เร็วๆนี้ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็จะมีแจ้งว่าจำนวนเงินที่เราเบิกทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ระยะเวลาการผ่อนชำระ โอนไปที่ Shopee Pay หมายเลขนี้นะคะ แล้วก็มีเลขที่สัญญาเงินกู้ ยอดชำระรายเดือนนะคะ ก็จะมีแจ้งจำนวนเงินที่ต้องชำระทั้งหมด ดอกเบี้ยโดยรวมนะคะ แล้วก็มีอัตราดอกเบี้ยคิดแบบลดต้นลดดอก ขอแจ้งรายละเอียดไว้ชัดเจนในหน้านี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการกดเบิกสินเชื่อนะคะ ซึ่งเงินสินเชื่อนั้นจะโอนไปที่ Shopee Pay นะคะ เราก็ย้อนกลับเพื่อไปเช็คที่ Shopee Pay ได้เลยนะคะตรงนี้เรากดย้อนกลับนะคะ กลับไปที่หน้า SEasycash นะคะ จากนั้นระบบก็จะย้อนกลับมาที่หน้า SEasycash ซึ่งจะโชว์ยอดเงินคงเหลือนะคะ ที่สามารถเบิกได้อยู่ที่ 8,500 ตอนแรกมี 13,000 เนาะแล้วเรากดออกไป 5,000 นะคะ แล้วด้านล่างนะคะก็จะมีรายการที่เราจะต้องชำระนะคะในแต่ละเดือนนะคะ ก็คือตารางการชำระเงินนะคะ อยู่ด้านล่างค่ะ เมื่อกี้เราเลือกผ่อนชำระแบบ 6 เดือนนะคะ ก็จ่ายเดือนละ 915 บาท 35 สตางค์นะคะ ครบกำหนดชำระนะคะ ทุกวันที่ 1 ค่ะ สมมติเรากู้เดือนนี้นะคะ เราก็ไปจ่ายวันที่ 1 กู้เดือนกันยานะคะ ก็ไปจ่ายวันที่ 1 ตุลา แล้วก็วันที่ 1 ของเดือนต่อๆไปจนครบ 6 เดือนนะคะ ยอดจ่ายในแต่ละเดือนนะคะ ก็จะมีเดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 5 ก็จะเท่ากันนะคะ แล้วก็มีเดือนที่ 6 นะคะ ที่น้อยที่สุด 903 บาท 65 สตางค์ค่ะ ต่อไปเราก็ไปเช็คเงินใน Shopee Pay นะคะ ว่าเงินที่เรากดเบิกสินเชื่อเมื่อกี้ โอนเข้ามาที่ Shopee Pay ของเราหรือยัง เพราะฉะนั้นคนที่จะกดเบิกเงินสินเชื่อ SEC Cash ได้ก็ต้องสมัคร Shopee Pay ไว้ล่วงหน้าก่อนแล้วนะคะ เราเข้าไปดูที่ Shopee Pay ของเราได้เลยค่ะ จะเข้าผ่านแอป Shopee หรือจะเข้าไปที่ Shopee Pay ก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่จะเข้าผ่านแอป Shopee นะคะทุกคน ก็กดไปตรง Shopee Pay นะคะ จากนั้นก็จะมาที่หน้า Shopee Pay แบบนี้ นี่นะคะ เงินเข้าแล้วนะคะ ยอดเงินโชว์มาที่ 5,006 บาท 89 สตางค์ 6 บาท 89 สตางค์นี้เป็นเงินค้างในแอปนะคะ ส่วนยอดเงินที่เข้ามาใหม่ก็คือ 5,000 บาทค่ะ ยอดเงินเข้าใน Shopee Pay เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเงินตรงนี้เราสามารถนำไปจ่ายค่าสินค้าหรือว่าจ่ายช้อปปิ้งต่างๆได้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูวิธีการโอนเงินจาก Shopee Pay เพื่อเข้าไปยังบัญชีธนาคาร แล้วเราก็จะได้ไปถอนเป็นเงินสดกันนะคะ กดไปตรงคำว่าโอนตรงนี้นะคะ ที่ลูกศรชี้ จากนั้นก็จะมาที่หน้านี้นะคะ ให้เราเลือกตรงบัญชีธนาคารตรงนี้นะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ผูกบัญชีธนาคารไว้ เราต้องมาเพิ่มหมายเลขบัญชี เพื่อผูกบัญชีธนาคารก่อนนะคะ กดไปตรงบัญชีธนาคาร จากนั้นก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เราเลือกธนาคารที่เราต้องการจะโอนไป วันนี้จะโอนไปธนาคารกรุงเทพนะคะ ก็เลือกธนาคารกรุงเทพ จากนั้นใส่เลขบัญชีนะคะ ใส่ชื่อนามสกุลเจ้าของบัญชีให้ถูกต้องนะคะ กรอกรายละเอียดเสร็จแล้วนะคะ กดบันทึกข้อมูลบัญชีธนาคาร เปิดให้เป็นสีเขียวแบบในคลิปนี้นะคะ โปรดตรวจสอบว่าชื่อและหมายเลขบัญชีถูกต้อง และตรงกับชื่อของธนาคารนะคะ การเว้นวรรคก็ให้ถูกต้องด้วยนะคะ จากนั้นก็กดต่อไปนะคะด้านล่าง ต่อมาเมื่อเรากดต่อไปแล้วนะคะ ก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะคะ จะขึ้นชื่อบัญชีที่เราต้องการจะโอนเงินไปนะคะ ตรวจสอบชื่อและก็หมายเลขบัญชีและธนาคารที่ต้องการโอนให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อถูกต้องแล้วเราก็ใส่จำนวนเงินที่เราจะโอนไปค่ะ ค่าธรรมเนียมนะคะ ฟรีอาทิตย์ละ 1 ครั้งนะคะ ถ้าจากนั้นทำการโอนอีกก็จะเสียครั้งละ 20 บาทนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พี่โอนก็จะฟรีนะคะ ค่าธรรมเนียม พี่จะโอนไป 4,000 บาทนะคะ เมื่อเช็ครายละเอียดถูกต้องเรียบร้อยทั้งหมดแล้วก็กดต่อไปนะคะ แล้วก็เป็นการเสร็จสิ้นนะคะสำหรับการโอนเงินจาก Shopee Pay ไปยังบัญชีธนาคารนะคะ แล้วเลขบัญชีที่เราผูกไว้นะคะ ก็จะอยู่ในแอป Shopee Pay ตลอดนะคะ ในการโอนครั้งต่อไปเราก็ไม่ต้องใส่หมายเลขบัญชีใหม่ กดใช้หมายเลขบัญชีเดิมได้เลยนะคะ เมื่อเรากดต่อไปแล้วนะคะ ยอดเงินก็จะไปเข้าที่บัญชีธนาคารที่เราโอนเข้าไปนะคะ ซึ่งช่วงหลังนี้แอดลืมถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็ลืมแคปหน้าจอไว้ด้วย เมื่อเรากดต่อไปเสร็จก็จะขึ้นว่าการโอนเงินสำเร็จนะคะ แล้วก็เราไปเช็คที่แอปธนาคารของเราได้เลย ประมาณ 5 นาทีนะคะ เงินก็เข้าแล้ว แล้วก็สามารถเบิกเงินสดออกมาจากธนาคารได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ วันนี้แอดต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กำลังใจช่อง chutinan channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ